งบประมาณก้อนแรกท่านปลัดสุชาติอดีตท่านปลัดสุชาตินั่งอยู่ดีเป็นสักขีพยานให้ผมได้ไหมหนึ่งครับงบประจำนี่มากที่สุดต้องจ่ายให้ข้าราชการประจำที่ทำงานให้เราในวันนี้สองเป็นงบดำเนินงานเป็น fixed cost ที่เราไม่สามารถที่จะไปจ่ายอย่างอื่นได้เลย เพราะนั้นเหลืองบลงทุน ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประมาณ 10% ของรายได้เท่านั้นเอง อย่างปีแรกที่ผมเข้ามา เหลืองบลงทุนการพัฒนา143 ล้านบาท ปีที่สอง163 ล้านบาท ปีที่สาม109 ล้านบาทพี่ชาติใช่ไหม ขออนุญาต ที่เอ่ยนาม คนรักกัน ปีที่สี่148 ล้านบาท นี่คือปัญหาเรื่องระบบงบประมาณ ทางแก้ก็คือว่าต้องมี connection กับรัฐบาลกลาง กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมบอกแล้วหลายรอบว่า ผมมีแต่พวกผมไม่มีพรรคครับพี่น้อง ผมสนิทสนมทุกพรรค ทุกสี ผมไม่มีเฉพาะสีแดงหรือสีน้ำเงิน หรือสีหนึ่งสีใดผมมีทุกพรรคครับพี่น้อง ประการที่สอง เรื่องความล่าช้า ในการนโยบายตามที่บอกแล้วปัญหาโควิดพี่น้อง เราเข้ามาก่อนที่จะไปหาอยู่หายามีงบประมาณ แต่ว่าไม่สามารถหาอยู่หายามาได้เพราะอะไรต้องเข้าคิวเป็นร้อย บังเอิญผมต้องขอบคุณอดีตผู้กำกับหาดใหญ่เจ้านายผมคนหนึ่งชื่อ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุม ไปกันสองคนขออนุญาตเอ่ยนามไปพบรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกุล ว่า หาดใหญ่นี่เป็นเมืองเศรษฐกิจ ขอวัคซีนมาระดับต้นๆได้ไหม ไปเฝ้าอยู่2 วัน 2 คืน พี่แจ๊ดพาผมไปดื่มโน่นดื่มนี่จนกระทั่ง กล้าพูดหน่อย เลยได้มาระดับต้นๆของประเทศ เราสามารถเยียวยาพี่น้องประชาชนได้ถึง 97% ไม่เชื่อไปถามผอ.โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้เลยครับ นอกจากนั้น เรายังต้องดูแลผู้ติดเชื้อก็เรียก Home Isolation หาโรงแรมต่างๆ แม้กระทั่ง ศูนย์บำบัดที่ครูบ้านผมเนี่ย บ่อบำบัดเรายังต้องไปใช้เลยครับ งบบางส่วนต้องมาใช้คืนให้กับ โรงพยาบาลหาดใหญ่ ในการทำงานร่วมกับเราเพื่อให้พี่น้องชาวหาดใหญ่รอดทั้งหมดครับพี่น้อง และ สิ่งสำคัญ นโยบายเร่งด่วน ที่เราจะต้องกอบกู้มาเนื่องจากว่าการงดเก็บภาษีของภาครัฐเพราะนั้นเราจำเป็นต้องเงินบางส่วนสร้างความเชื่อมั่น ให้กับนักท่องเที่ยวจากมาเลเซีย จากสิงคโปร์ นั่นก็คือเกิดโครงการ Power of หาดใหญ่ครับพี่น้อง โดยมีคุณสุรพล กำรานนท์วัฒน์ เป็นคนขับเคลื่อนให้ คุณสุรพลนายกสมาคมชาวเหนืออีสานตบมือให้คุณสุรพลหน่อยครับ ที่ช่วยทำให้ ฟื้นคืนมาและสิ่งสำคัญคนที่ลืมไม่ได้ อดีตรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาพี่ชายที่เคารพรัก นั่นก็คือท่านพิพัฒน์รัชกิจประการคนหาดใหญ่
มองไม่เห็น
ท่านคนหาดใหญ่ใจถึงพึ่งพิงได้ ประกอบกับผมมี connection กับ ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตอนที่ผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ไปโรดโชว์หลายประเทศ พอจะพูดภาษาอังกฤษได้บ้างตามสมควร และใช้ connection นั่นเลยครับ นำฟรานซิสยิป เข้ามา ร้องในหาดใหญ่ด้วยราคาเป็นถูกเป็นพิเศษครับพี่น้อง หลังจากนั้น ปรากฏว่าการท่องเที่ยวบูมขึ้นอย่างมากมายมหาศาล การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บอกว่าเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเราเติบโตหนึ่งในประเทศในปี 65ครับพี่น้อง เขาบอกว่ามีสื่อบางสำนักบอกว่า หาดใหญ่ตายแล้วพี่น้อง ผมนั่งคุยกับปลัดกิติว่า ถ้าหาดใหญ่ตาย พี่หลวงต้องตายก่อน ไม่ยอมให้หาดใหญ่ตาย นะสสตายเป็นพยานได้ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะอย่าให้หาดใหญ่มันตาย บังเอิญวันนั้นบิลเกต ลงเฟซว่าหากคุณเกิดมาเพราะความจน นั่นไม่ใช่เพราะความผิดของคุณนะ แต่ถ้าหากคุณตายเพราะความจนนั่นแหละคือเป็นความผิดของเรา ยกตัวอย่างอีกเรื่องครับพี่น้อง ถนนหลังแสงทองหรือถนนชนทารา เซ็นสัญญากับอจน.เมื่อปี 57รอสำนวนลบทุกอย่าง ปรากฏว่า ไม่ได้พัฒนาอะไรเลยครับ ถนนทรุดจากท่อระบายน้ำก็ไม่ซ่อม หลังวัดก่อเสือหรือวัดศรีระวังวงศ์ทรุดมา10 กว่าปีก็ไม่ซ่อม ผมก็เลยคุยท่านประหลัดว่าเอ๊ะถ้าเรายกเลิกสัญญาจะผิดระเบียบกฎหมายไหม ท่านประหลัดบอกทำได้นาย แต่ว่าถ้าติดคุกเราต้องไปด้วยกันนะ ปรากฏยกเลิกได้จึงเป็นที่มาของการซ่อมที่ตลาดนัดเกาะเสือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังวัดเกาะเสือ และที่ถนนชนธารา หลังโรงเรียนแสงทอง เรามีงบประมาณผ่านเทศบัญญัติทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่า e-bidding 3 รอบพอตีเป็นพยานให้ผมได้ไหม ไม่มีคนรับเลยครับพี่น้อง ไม่มีคนเอาเลย จนกระทั่งต้องมาขอร้องเขา ตอนนี้ได้แล้ว เริ่มทำ ในวันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไปแน่นอนครับพี่น้อง และสิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ ในการบริหารเทศบาล มีเรื่องซับซ้อนมากมาย ที่ท่านอาจจะไม่รู้ เราเคยคิดว่า พื้นที่ในเทศบาลกูทำได้ถูกอย่าง ทำเมื่อไหร่ทำได้ทำทันทีไม่ใช่ครับพี่น้อง มีบางเรื่อง เช่น ผมไปประสานกับรัฐมนตรีมหาดไทยให้กรมโยธาธิการและผังเมืองมาออกแบบเมือง ออกแบบเสร็จแล้วงบประมาณพร้อม พอไปถึงอีทำ ยังทำไม่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าพื้นที่นี้ขึ้นกับกรมเจ้าท่าครับพี่น้อง โครงการไชน่าทาวน์ ระยะที่2นั่นก็คือสวนหย่อมเชียงตึงจะปรับปรุงไปพร้อมกับ ซุ้มประตู ปรากฏว่าทำไม่ได้อีกเพราะอะไรครับ สวนหย่อมไม่มีเอกสารสิทธิ์ ต้องไปขอกรมป่าไม้และกรมที่ดินนู่น และบางส่วนก็เป็นของเอกชน บนเวทีนี้ มีผู้ใหญ่ใจดีนั่นคืออาจารย์ปราณีตมอบให้3 ห้องราคาหลายสิบล้านขอบคุณอาจารย์ปราณีตประมืออาจารย์ปราณีตอีกครั้งครับ และสุดท้าย ในสวนสาธารณะไม่สามารถทำอะไรได้ง่ายๆเนื่องจากขึ้นกับกรมอุทยานและค่ายทหาร หมดแล้วนะครับ